ดีสุดลิซ่าชาร์จแบตมาเกิน 100%เปิดลุกมูลค่าชมพูพิงค์เท่านี้ค่ะ สมาชิก BLACKPINK ถึง Korea แล้ว สวัสดีเพื่อนๆชาวบลิงทุกคนนะคะ ในวันที่ 11-12 มีนาคมค่ะ สมาชิก BLACKPINK ก็ World Tour BORNPINK ต่อที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ที่กรุงจาการ์ตาแฟนๆที่จาการ์ตาก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ มีแฟนๆตอบรับนะคะ แฟนๆก็มารอเจอสมาชิกกันคึกคักค่ะเยอะมากๆ ซึ่งก็จะมีส่วนหนึ่งนะคะไม่ได้รับชมแบบสดๆค่ะ แต่ก็ยังสนุกสนานแม้อยู่นอกสนามก็ตาม สนุกเมามันค่ะ ยังมีเหล่าคนดังเซเลบนะคะ คนมีชื่อเสียงแห่งวงการบันเทิงอินโดนีเซียค่ะ ก็มารับชมคอนเสิร์ตครั้งนี้กันอย่างล้นหลามนะคะ และลิสาเองก็ชาร์จแบตมาเกิน 100%ค่ะ ไม่ว่าคอนที่มาเลเซียหรืออินโดนีเซียนะคะ พลังของน้องลิซ่านี้ยังคงเต็มที่ค่ะ จัดหนักจัดเต็มนะคะ เติมพลังไม่มีลดไม่มีผ่อนซะจริงๆค่ะ Energy Fierce ขั้นสุดลิซ่าดีดสุดนะคะ dance แบบไหนก็น่ามองน่าค้นหา เรามาเปิดลุคมูลค่าชมพูพิงค์ค่ะ ก็คงหนีไม่พ้นแบรนด์เอเรียนะคะ แบรนด์นี้สไตลิสต์แห่ง YG Entertainment ค่ะ ก็ขยันใส่แบรนด์นี้ให้น้องลิซ่าตลอดเลยค่ะ เสื้อชมพู crop ครึ่งตัวนี้นะคะ มีการเปิดหน้าอกค่ะ ราคาแตะอยู่ที่ 680 ดอลลาร์นะคะ ก็ราวประมาณ 23,000 กว่าบาทไทย เสื้อด้านในสีครีมๆนี้นะคะ เป็นเหมือนเดรส แล้วทางสไตลิสต์นี้นะคะ มีการมา adapt เอาค่ะ ก็อยู่ที่ 1,800 ดอลลาร์ ก็ราวประมาณ 62,000 กว่าบาทไทยค่ะ ในส่วนของกระโปรงนี้นะคะ ก็เป็นของแบรนด์แอเรียค่ะ ชมพูตะข่ายติดโบว์สองข้าง ราคาก็ราวประมาณ 1,295 ดอลลาร์ค่ะ ราคาไทยก็ตกอยู่ที่ 44,700 กว่าบาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ รวมแล้วนะคะ ลุคชมพูพิงค์แตะอยู่ที่ 130,000 กันเลยทีเดียวค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ สมาชิก BLACKPINK ก็ถึงประเทศเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ จบคอนเสิร์ตปุ๊บนะคะ ก็บินกลับเกาหลีใต้ในทันทีค่ะ แล้วก็จะทัวร์ World Tour BORNPINK ต่อนะคะ ที่เกาสงมะนิลา ตามด้วยประเทศสิงคโปร์นะคะ แล้วในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ สมาชิก BLACKPINK ก็จะปิดฉาก encore นะคะ ที่แบงคอกค่ะ ณ ราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองละค่ะ เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ